สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ เดือนใหม่กับฝนใหม่ ฝนกลับมาอีกรอบแล้วนะคะ ฝนวันนี้ก็ตกปานกลางถึงหนักเหมือนเดิมค่ะ เน้นในช่วงบ่ายค่ำนะคะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันกันค่ะ พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนัก และที่ขาดไม่ได้นะคะ อัปเดตพายุค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดให้นุ้ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปของบ้านเราในวันนี้นะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณภาคใต้นะคะ ส่วนภาคอื่นๆ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40% ของพื้นที่ ภาคเหนือนะคะก็อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ ภาคกลาง ราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี และนครสวรรค์ ภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ภาคใต้ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ เรามาวิเคราะห์พายุและลมหนาวกันนะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะ โมเดลมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ ECMWF และ GFS เนี่ย ให้มีพายุระดับโซนร้อนถึงไต้ฝุ่นค่ะ ก่อตัวในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 2 ตุลาค่ะ และเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำ เกาะฮ่องกง และขึ้นฝั่งที่จีนนะคะ ในวันที่ 9 ตุลานี้ก็ให้ตรงกันค่ะ แต่จะมีความกดอากาศสูง ลงมาช่วยให้พายุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ลมหนาวที่จะลงมานั้นน่ะ จะทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาต่ำค่ะ และมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งจะพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออกค่ะ ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนภาคเหนือ ภาคอีสาน มีฝนเล็กน้อยค่ะ ก่อนจะเริ่มหนาว แต่ลมหนาวนะคะ ก็มาในช่วงสั้นๆค่ะ กลางเดือนก็ยังมีฝนกลับมาตกอีกเหมือนเดิมค่ะ พร้อมกับพายุลูกใหม่ที่เราต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ แต่โมเดลยังมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับตัวแปรที่สำคัญของสภาพอากาศ นั่นก็คือลมหนาวค่ะ และพายุที่เกิดหลายลูกด้วยนะคะ อาจเกิดปรากฏการณ์พายุดึงดูดกันร่วมด้วยค่ะ ก็ขอให้ติดตามอัปเดตเรื่อยๆค่ะ จบพยากรณ์อากาศพบกับ Nuis ได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย